EP นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึง Amway ยุคใหม่ทำออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่า 2 คนที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยคือเป็นครีเอเตอร์สุดตาชของ Amway กันเลยนี่นะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้จักกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับทั้งสองท่านกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับเนิร์สสวัสดีครับพี่บอล
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอเคนะครับอยากให้ทุกคนแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรปัจจุบันทำอะไรอยู่เนิร์ดก่อนเลยครับ
สวัสดีนะคะ ชื่อเนิร์ดนะคะศาสินันท์สิทธิเมธีตานันท์ค่ะ ก็เรียนจบจากคณะไอทีนะคะ ที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ก่อนมาเจอธุรกิจก็คือเป็นนักศึกษาเลย แล้วก็มาเจอธุรกิจตอนปีหนึ่งเลยค่ะ
โหยังเรียนอยู่เลยตอนนั้น แล้วก็พี่บอลครับ
ครับผมชื่อบอลนะครับชื่อจริงชื่อเรืองวิทย์อยู่ไพบูลย์ครับจบปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับอดีตเคยทำงานประจำเป็นสถาปนิกครับส่วนปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นสถาปนิกแล้วครับมาเป็น Amway Creator เต็มเวลาครับ
ว้าวนะครับโอ้โหนะครับต้องบอกว่าอย่างพี่บอลเองก็เป็นสถาปนิกอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเนิร์ดเองตอนนั้นก็เรียนอยู่แต่ละคนเจอ Amway ได้ยังไงบ้างของเนิร์ดก่อนเลย
ค่ะเนิร์ดเจอธุรกิจจากแฟนค่ะแฟนเป็นคนชวนมา ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เพิ่งจะรู้จักกันใหม่ๆ เอาง่ายๆเพิ่งจีบกันอะไรอย่างนี้ค่ะเนิร์ดกับแฟนไม่ได้ตื่นเต้นกับธุรกิจแอมเวย์เลยตอนนั้น รู้สึกแบบไม่ได้อยากทำหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเหมาะกับเราอะไรตอนนั้นนะคะ แต่ว่า คนที่ชวนมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามาลองเรียนรู้ดูสัก3 เดือน เนิร์ดก็กะแบบว่าโอเค ไปตามสัญญาอารมณ์แบบได้พูดกับเขาไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เนิร์ดกะว่า3 เดือนนี้ไม่ใช่แน่นอน แล้วก็พอ3 เดือนจบก็คือแยกย้ายกับคนนั้นไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าปรากฏ
ปรากฏว่า
2 เดือนเท่านั้นเองแฟนเนื้อเนี่ยเบรก
เฮ้ย
<laughs> มันก็เลยทำให้แบบว่าเขาเนี่ยได้ไปทริปกับในกลุ่มอะค่ะ ก็เป็นแบบวัยรุ่นไปประเทศเกาหลีกัน ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจ๋งมากเลยนะ
ว้าว
แบบทำ2 เดือนเนี่ยได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยตัวเองเลยนะก็เลยรู้สึกว่าอยากแบบทำธุรกิจอะไรบ้าง อันนี้คือตอนเข้ามา
ก็คือ โอเคเอะใจจากการที่โอเคแฟนเรามีรายได้ตั้งแต่2เดือนแรกเยอะด้วยแล้วก็ได้ที่ต่างประเทศด้วย
ค่ะ ใช่แล้วด้วยความที่เนิร์ดอายุยังน้อยไงค่ะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเริ่มได้เร็วกว่าเพื่อนเนี่ยแบบมันก็โชคดีกว่า ถ้าเพื่อนต้องแบบเรียนจบปี4ไป แล้วก็เพิ่งมาสตาร์ทพร้อมกันเนี่ยรู้สึกว่าเนิร์ดเสียเปรียบ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนเก่งมาก เราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าแบบได้เกียรตินิยมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเริ่มก่อนเพื่อนดีกว่า
ใช่เริ่มก่อนก็รวยกว่า
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วพี่บอลล่ะครับตอนนั้นเป็นสถาปนิกเป็นไงมาไงได้มาทำ
ใช่ครับผม
Amway ครับพี่
ต้องบอกว่าตอนนั้นที่เจอ Amway นะครับต้องเรียกว่าเจอถูกเวลาถ้าเจอก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่ทำแน่นอนนะครับก็
ทำไมครับพี่อ่ะ
ให้ทุกคนจินตนาการนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นเด็กติสต์นะครับก็ อะไรไม่ใช่แนวไม่ทำพูดง่ายๆนะครับคบเพื่อนก็คล้ายๆกันทำงานก็ทำที่มันถนัดนะครับแต่ว่าพอเราได้เริ่มทำงานประจำไปแล้วก็ตั้งคำถามกับชีวิตครับว่าอ๋อเฮ้ยนี่มันใช่สมดุลชีวิตที่เราอยากได้ไหม Work life balance อะที่เราอยากได้อะ มันไม่ได้รู้สึกอยากได้เวลาอยากได้สมดุลอยากได้ท่องเที่ยวบ้างกลับไปหาครอบครัวบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เร็วๆนี้แน่ๆ <laughs> นะครับก็เลยพยายามมองหาโอกาสอื่นๆครั้งแรกที่อยากทะลุกรอบตัวเอง นะครับก็ครั้งนั้นเนี่ยได้มาเจอโอกาส Amway จากแฟน นะครับแฟนเนี่ยโดนรุ่นพี่ธรรมศาสตร์ชวนนะครับ มาฟังเรื่องราวของธุรกิจ Amway นะครับตลกมากเลยว่าแฟนชวนผมไปเนี่ยเจตนาเพื่อเอาไปปฏิเสธ
เอาไปปฏิเสธ
นะครับเพราะว่าผมดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ในตอนนั้น
ครับ
นะครับแต่ก็ พอได้ฟังธุรกิจ Amway จริงๆนะครับรู้สึกว่าโมเดลธุรกิจนี้มีศักยภาพ เติบโตได้เป็นไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เปิดใจทำนะในตอนนั้นก็คือ ผลลัพธ์ธุรกิจในแง่ของการเงิน ความมั่นคงทางการเงินเนี่ยผมว่าเป็นโจทย์แรกของชีวิตถ้าผมอยากได้ work life balance ที่พูดมา ต้องจัดการเรื่องเงินให้จบก่อน
จริงๆทั้งสองคนนี่คือเข้ามาเพราะแฟนทั้งคู่เลยนะครับ
แฟนคนละคนกัน
เอาคนละคนคนละคนโอเค ถ้าคนเดียวกันก็เหนื่อยเลยนะครับ <laughs> โอเคอ่ะจากIG ทั้งคู่เนี่ยหรือว่าโซเชียลทั้งคู่ถือว่าเป็นครีเอเตอร์ทำมาได้ดีมากๆอยากถามว่าเฮ้ยจริงๆจุดเริ่มต้นในการที่เราเริ่มต้นมาปั้น IG หรือโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยอันนั้นคืออะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราแบบเนี่ยได้มาทำโซเชียลทำเป็นออนไลน์อ่ะเริ่มที่พี่บอลก่อนเลย
ก็ก่อนหน้านี้พอเราเริ่มทำ Amway เนอะก็ไม่ได้ออนไลน์หรือโซเชียลอะไรแบบนี้หรอกนะครับก็ย้อนไปในตอนนั้นเหมือนตัวเองมี2บทบาทแยกกันชัดเจน
ก็คือ
ใน part ของการเป็นนักธุรกิจก็ทำธุรกิจจริงจังตั้งใจเลยนะครับผมแต่เราก็ยังมีอีกบุคลิกหนึ่งอ่ะที่ยังเป็นวัยรุ่นนะครับ
ยังติสอยู่
ใช่ก็ยังชอบเดินทางนะครับชอบถ่ายรูปแล้วก็ยังชอบเสพงานดีไซน์ส่องโซเชียลอะไรพวกนี้แหละ
โอ้โห
มันคืออีกบทบาทหนึ่งนะครับก็ในตอนนั้นแยกกันชัดเจนนะครับแต่พอจังหวะช่วงปีหลังๆนะครับรูปแบบการทำ Amway หรือ Content Creator มันเกิดขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสที่เรารู้สึกเฮ้ยเป็นรูปแบบการทำที่ดี รู้สึกว่ามัน เรียกได้ว่ามันกลมกล่อมกับชีวิตของผมได้ทำตาม passion นำเสนอความชอบเราในโซเชียล แต่ก็ทำมาหากินได้ นะครับก้าวหน้าในธุรกิจเติบโตได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เรานำเสนอคอนเทนต์ของเราก็มีคุณค่าต่อผู้คน ก็รู้สึกว่าชอบก็เลยแบบจริงจังกับการเป็นครีเอเตอร์สักครั้งหนึ่ง
อ๋อโอเคแล้วเนิร์ดล่ะเนิร์ดคือจุดเริ่มต้นอะไรที่ทำให้เรามาสตาร์ทเรื่องออนไลน์
คือเริ่มต้นจากว่าเนิร์ดไม่ได้ทำ Instagram มาก่อนนะคะก็เล่น Facebook เหมือนคนทั่วไปอารมณ์แบบลงแบบหมาแมวลงรูปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เอาไว้เล่นจริงจังแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เนิร์ดบอกออกไปฟิตเนสบ่อยๆแล้วก็แบบเริ่มถ่ายรูปลง พอถ่ายรูปลงเนี่ย จากแบบคนที่ไลค์รูปประมาณแบบไม่เกิน100คน
เออ
<laughs> ก็เริ่มมีคนติดตามเยอะขึ้นค่ะ
เฮ้ย
คือมันเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เนิร์ดลงรูปเนิร์ดก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเอามาเป็นธุรกิจได้หรอนะคะเริ่มมีคนทักเข้ามาค่ะ
อืม อืม อืม
จากตอนแรกที่เราแบบทำสมัยออฟไลน์เนี่ยเราต้องทักคนต้องรู้สึกว่าเราต้องกล้าคุยกับคนแต่ว่าเนิร์ดชอบเวลาที่มีคนเข้ามาทักเนิร์ดเรื่องแอมเวย์เอง
เออ อืม อ่า
ทักเรื่ องหุ่นดีอ่ะเขาทักเราด้วยตัวเองเนิร์ดชอบ
อืม ใช่
ก็เลยอยากที่จะแบบว่าหันไปทำ Instagram บ้างเพื่อให้มันเหมือนกับมีหลายช่องทางมากขึ้นใช่
ช่องทางมากขึ้น แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราสามารถเฮ้ยเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราเนี่ยให้มาเป็นรายได้ให้กับเราได้ รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าก็ปังเลยตอนนี้ถูกไหม
ค่ะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วมันเป็นแบบเป็นตัวเราอยู่แล้วคือรู้สึกว่าไม่ได้ฝืนในการทำรู้สึกว่ามันคือเรื่องที่เราอยากโพสต์อยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืม อืม
ไม่ได้ถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยเราก็อยากโพสต์เรื่องนี้อยู่แล้ว
อ่า
มันก็เลยทำให้เหมือนกับไปควบคู่กันได้เลย
อืม
นะคะ
โอเคเข้าใจนะครับก็คือพวกนี้มันอยู่ในไลฟ์สไตล์เราก็ไม่ได้ฝืนในการทำอยู่แล้วแล้วพี่บอลล่ะครับไปรู้สึกไงพี่เนี่ยเหมือนที่พี่บอกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนจากเนี่ยการที่เรามี passion เรื่องอะไรเรื่องนึงพอมา blend กับแอมเวย์เฮ้ยสร้างรายได้ได้
ใช่ครับ
เป็นยังไงก็คือทำได้จริงๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับก็รู้สึกอย่างที่น้องเนิร์ดบอกเลยรู้สึกว่ามันทำได้ตลอดทำได้เรื่อยๆเป็นตัวเรานะครับแต่ก็ตั้งใจนะเราก็ใส่ความตั้งใจลงไปนะครับรู้สึก happy มากๆกับการทำรูปแบบนี้ครับ
ครับจริงๆอยากให้ทั้งสองคนยกเคสได้ไหมว่าแบบเคสไหนที่แบบเฮ้ยโอ้โหเนี่ยเกิดจากออนไลน์แล้วแบบประทับใจมาก
ความจริงก็มีหลายเคสนะ
ครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคสที่ทักเข้ามาถามเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับแต่ถ้าถามว่าที่ประทับใจจริงๆนะครับก็จะมี เคสของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆวัยเดียวกันนี่แหละนะครับก็เข้ามาถามเราจากรูปแบบที่เราทำโซเชียลทำ
ครับ
creator เนี่ย ก็มาถามว่าเฮ้ย นายทำอะไรอ่ะแต่เขาไม่ได้เรียกนายนะ
เออ เออ
<laughs> นะครับก็ทำอะไรนะครับแล้วมันเป็นธุรกิจยังไงนะครับเราก็มีโอกาสนะครับได้หยิบยื่นโอกาส
ครับ
support ธุรกิจเขานะครับ training ให้เขาเป็น creator ได้แบบเรา
เฮ้ย
นะครับก็ที่ประทับใจคือทุกวันนี้นะครับหลายคนก็ ทำ creator เป็นอีกอาชีพอีกกระเป๋าคู่งานประจำด้วยได้
อื
นะครับโดยเฉพาะช่วงโควิดครับแทม
ม ครับ
เพื่อนพี่หลายคนพี่รู้สึก ดีใจมากๆอ่ะที่เขามีทางเลือกในชีวิตเพิ่มขึ้น
เพราะว่ารายได้มากขึ้น
ใช่แล้วหลายคนเนี่ยก็ไม่น่าเชื่องานประจำเติบโตนะเจอโควิดก็เอ้ยต้องปรับเปลี่ยนหลายอย่างบางคนก็ต้องเปลี่ยนงาน แต่โชคดีที่เขาได้เป็น creator กับพี่ไว้ในก่อนหน้านั้นนะครับก็ชีวิตก็มีทางเลือกขึ้น ได้กลับไปอยู่บ้านบางคนอยู่บ้านก็ยังทำมาหากินมีรายได้ในออนไลน์ทำที่บ้านได้ ก็เป็นเรื่องที่ประทับใจครับ
ดีมากโอ้แค่ฟังก็รู้สึกเบาแล้วลองนึกภาพถ้าเราทำงานประจำอยู่แล้วเจอโควิดเสร็จโอ้โหนี่เครียดเลยแต่เรามีรายได้หลายทางซึ่งไม่จำแอมเวย์คือไม่จำเป็นต้องลาออกมาเพื่อทำเราทำควบคู่ไปได้
ครับ
โอ้โหเยี่ยมอ่ะแล้วของเนิร์ดล่ะเคสที่ประทับใจเป็นยังไง
ค่ะก็เป็นเคสที่ ที่ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าจะเจอนะคะ ก็คือ
ยังไง
เนิร์ดอะชื่นชอบศิลปินคนหนึ่งพี่แท็บก็คือแบบตั้งแต่เด็กเนี่ยเนิร์ดพยายามตัดผมสั้นเนี่ยก็คือตามแฟนเขานะ
เฮ้ย
แล้วก็แบบว่าพยายามตามเขาทุกคอนเสิร์ตเลย พยายามตามเขาทุกอีเวนต์แต่ก็ไม่เคยเจอแบบใกล้ชิดนะคะ จนกระทั่งพอเรามาทำโซเชียลเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งอะก็คือแฟนของศิลปินคนนั้นเนี่ยเขาทักเนิร์ดมาเรื่องลดน้ำหนัก
เฮ้ยจากออนไลน์
ใช่จะลดน้ำหนักกับเรา เราก็แบบเฮ้ยได้เจอตัวเขาตอนนั้นนะคะทำให้เนิร์ดกับศิลปินหรือดาราที่เนิร์ดชอบเนี่ยได้เจอกัน ก็เจอทั้งวงด้วยนะพี่แทม
โอ้โห
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขากลายมันเป็นแบบจากศิลปินที่เราชอบอะในดวงใจเลยอะไรเงี้ยที่แบบไม่คิดว่าจะเจอแล้วอะ <laughs> จนมาเป็นลูกค้ากันอะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหดีงามนี่คือแบบโอ้โหน่าจะตื่นเต้นมากนะตอนนั้น
ค่ะตื่นเต้นมาก
เออเออโห peak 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 โอเคนะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าเพื่อนๆที่ฟังใน YouTube ตอนนี้โอ้โหอยากเริ่มแล้ว Amway Creator แต่เขาอยากรู้ว่าเฮ้ยจริงๆ ถ้าสมมติอะฉันถ่ายรูปไม่เก่งนะขี้อายด้วยเขินกล้องไม่อยากไม่กล้าพูดแบบทำวิดีโออะไรอย่างนี้ สามารถทำ Amway ได้ไหมพี่บอลคิดว่าไงครับ
ก็ตอบคำถามในเรื่องของการถ่ายรูปก่อนนะครับก็อยากเป็นครีเอเตอร์ต้องถ่ายรูปสวยๆนะครับ
ได้พี่
IG ตัสตัส
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ความจริงสำหรับผมนะก็จะบอกว่าการถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นแค่กระบวนการหนึ่งของการสื่อสาร นะครับ คนที่เริ่มต้นเนอะอย่าเพิ่งกังวลเรื่องภาพต้องสวยนะครับ
ครับ
อยากให้เราลองตั้งใจทำการบ้านเกี่ยวกับเนื้อหาก่อน
ครับ
นะครับ เนื้อหาของเรานะครับมีคุณค่านะครับ ตรงประเด็นแล้วก็ตรงผู้รับฟังรับชมของเราหรือเปล่า
อ่า
อยากให้ตั้งใจกับเนื้อหาตรงนี้ก่อนนะครับ 80%นะครับ ส่วนเรื่องรูปถ่ายก็สำคัญ
ครับ
นะครับ ก็อาจจะเริ่มต้นจากการพยายามทำรูปให้มันเคลียร์ก่อนสื่อสาร
เคลียร์นี่คือยังไงครับพี่
อย่างเช่นสว่างภาพไม่มืดไม่ตกขอบอะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึงขำอะไรขำเพราะว่าเคยเป็นใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าทุกรูปที่ถ่ายเนิร์ดมาคือเบลอหมดเลย ไปต่างประเทศก็เบลอพี่
เป็นหน้าเบลอหลังชัด
ใช่
ใช่ไหมก็ช่วงแรก ๆ ผมก็เป็นก็ฝึกเริ่มต้นนะครับ ให้ภาพชัดแล้วก็ภาพตรงกับเนื้อหาให้มันไปทางเดียวกัน ผมว่าเอาแค่มาตรฐานประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับในช่วงเริ่มต้น แต่ส่วนสุดท้ายอยากจะเก่งนะครับ ก็อยากจะมีสไตล์ก็ฝึกเอาอยากให้วิธีคิดอย่างนี้นะครับ ว่าอย่าคาดหวังว่ามันจะต้องปังทุกโพสต์ครับ ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะดีตั้งแต่โพสต์แรกที่เราทำครับ
แสดงว่าของพี่ก็ไม่ได้ปังทุกโพสต์
ใช่ครับ ช่วงแรก ๆ ก็ไม่ได้มีทิศทางอะไรเลยครับ ก็ทำไปก่อนนะครับ ที่เห็นมันเริ่มเข้าที่เข้าทางในตอนเนี้ย คือทำบ่อย
ทำบ่อยแล้วเราก็จับทางได้
ใช่ครับผม
โอเคต้องแล้วของพี่บอลคือถ่ายรูปเก่งตั้งแต่ตอนแรกเลยไหมหรือว่าก็คือค่อยๆฝึกขึ้นมาเรื่อย
ความจริงก็แค่พอถ่ายได้พอถ่ายได้แล้วก็เครื่องมือก็แบบง่าย ๆ เลย โทรศัพท์เนี่ยแหละ
ๆก็กล้องมือถือนี่แหละ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคก็แสดงว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยเราถ่ายรูปไม่เก่งเพราะไอ้พวกนี้มันคือ skill มันฝึกได้
ใช่ครับ
เยี่ยมแล้วเนิร์ดคิดว่าไงเรื่องนี้
คือเนยก็อยู่บ้านคนเดียวเป็นลูกคนเดียวไม่มีคนถ่ายให้เหมือนกันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าต้องตั้งกล้องถ่ายเอา
ตั้งกล้องถ่ายเอง
ใช่อุปกรณ์ที่เนยจะต้องบอกทุกคนว่าให้มีเลยก็คือขาตั้งกล้องค่ะ
ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องเป็นอะไรที่เขารู้มุมเรามากที่สุดรู้ว่าเราสวยมุมไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราจัดเองเลย
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกค่ะ
กระจก
อันนี้ไว้ทำคอนเทนต์ได้เยอะมาก เพราะว่ากระจกเนี่ยมันก็จะเป็นมุมที่เราชอบที่สุดเหมือนกันใช่ไหมคะก็จะทำ
Example หน่อยได้ไหมยังไงเช่น
คือ คิดแล้วไม่อยากตื่นมาเซลฟี่ก่อนเลยเซลฟี่ในกระจก
ก็เซลฟี่กระจกเลย
ใช่ ไม่ว่าผู้หญิงทุกคนอ่ะไม่ว่าเจอกระจกที่ไหนเขาเซลฟี่อยู่แล้วในห้องน้ำยังเซลฟี่เลยเพราะงั้นมันก็ทำคอนเทนต์ได้แล้วค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือเนิร์ด ทำคลิปเหมือนกันตอนทำคลิปเนี่ยมันจะอารมณ์แบบว่าต้องถ่ายกับกล้องใช่ไหมคะเนิร์ดเป็นคนเขินกล้องเหมือนกันนะเวลาแบบมีคนเยอะๆอะไรเงี้ยหนูเขินมากอะไรอย่างงี้ขนาดอยู่คนเดียวยังเขินเลยอ่ะก็เลยต้องแบบพยายามพูดซ้ำๆ
ดูไม่เหมือนเลยนะ
พูดกับกล้องจนกว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยคือช็อตที่เราดีที่สุดแล้วพอใจที่สุดเพราะงั้นคลิปนึงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ตั้งใจทำไม่ใช่ว่าแบบว่าทำแบบเพ้อๆทำส่งๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับไม่ได้ทำคลิปส่งอาจารย์อ่ะมันคือคลิปที่แบบว่าต้องออกไปแบบมีคุณภาพนะคิดอย่างนี้
หลายๆคนบอกโอเคฉันมีมือถือแล้วอยากเริ่มแล้ว Amway Creator เนี่ยนะครับแต่ว่าไม่มีเงินไม่มีเวลา ทำแบบนี้ยังทำได้ไหมพี่บอลคิดว่าไงครับ
อ๋อก็เรื่องแรกก่อนนะครับก็ไม่มีเงินนะครับก็โมเดลธุรกิจ
ครับ
Amway การเป็น Content Creator ใน Amway เนี่ยตอบโจทย์มากๆเพราะว่าการที่เราไม่มีเงินทุนในการทำธุรกิจขนาดใหญ่เลยนะครับการที่เรามี
ยังไงครับพี่
partner
ครับ
มีระบบ support เรื่องพวกนี้สำคัญมากนะครับทำให้เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้เลยอ่ะ
คือแทนที่เราจะไปลงทุนเอง Amway เขาลงทุนให้แล้ว
ใช่นะครับเราลองศึกษาดูว่าในบทบาทการเป็น partner เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องไม่มีเงินในธุรกิจนี้ตัดความกังวลไปได้เลย
ว้าว
นะครับผมส่วน
ครับ
ในเรื่องของไม่มีเวลานะครับก็คำพูดนี้มักติดปากผู้คนนะไม่มีเวลานะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็อาจถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะไม่มีเวลาจริงๆแต่อยากทำได้โดยเฉพาะรูปแบบการที่เรามีออนไลน์แพลตฟอร์มในยุคนี้ มันแก้เรื่องไม่มีเวลาโดยเฉพาะเลยครับก็อย่างพูดง่ายๆอย่างตอนนี้ ทุกคนในที่ทำงานด้วยกันเนอะ ใช้จัดเวลาช่วงพักกลางวันหลังเลิกงานก็ทำคอนเทนต์ได้ลงออนไลน์ได้ใช้เวลาไม่เยอะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆนะครับผม
โอ้โหเพราะอย่างการทำออนไลน์มันเหมือนกันเป็น one to many ด้วยนะครับก็ยิ่งประหยัดเวลาเข้าไปอีก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วเนิร์ดล่ะเนิร์ดคิดว่าไงไม่มีเงินไม่มีเวลาทำได้ไหม Amway
คือเรื่องไม่มีเงินไม่มีเวลาเนี่ยมันเจอทุกอาชีพพี่แทม คือไม่ว่าเราอยากทำอาชีพแบบไหนอ่ะถามว่าไม่ใช้เงินเลยไม่ใช้ทุนไม่ใช้เวลานั่นคืออาชีพอะไรที่ได้เงิน มันไม่มีอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็คือแค่การแบ่งเวลามาแล้วก็ส่วนเรื่องของเงินเนี่ยมันก็ลงทุนน้อยอยู่แล้ว
ใช่ เพราะเนิร์ดเองก็เริ่มตอนนั้นเป็นนักศึกษาตอนนั้นก็น่าจะไม่มีเงินเยอะ
ใช่นะนักศึกษาเลยไม่มีรถด้วยแล้วก็ที่บ้านก็ไม่ support หลายๆอย่างก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เริ่มยากเหมือนที่เขาขู่กันนะบอกเฮ้ยแบบธุรกิจมันจะต้องแบบลงทุนเยอะนะต้องใช้เงินเยอะต้องใช้เวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าตอนสมัยที่เนิร์ดอยู่มหาลัยอะตอนเรียน ว่างมาก แต่ส่วนใหญ่คือแบบเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่าที่
กินเที่ยวนู่นนี่นั่น
ใช่คือไม่ได้เอามาสร้างชีวิตอะแต่รู้สึกว่าช่วงเวลาที่เราว่างนะตอนนั้นคือช่วงเวลาสร้างชีวิต ก็เลยไม่คิดว่าเรื่องเวลากับเรื่องรายได้หรืออะไรเงี้ยมันจะมีปัญหา
เป็นปัญหา
ใช่
พูดถึงสมัยก่อนแล้วเนี่ยพี่อยากให้เราทั้งสองคนลองแชร์นิดนึงว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว Amway ในปัจจุบันมันง่ายกว่าสมัยก่อนยังไงบ้างไหนในเรื่องออนไลน์หรือว่าโควิดแบบนี้ ครับเนิร์ดคิดว่าไงเนี่ยไหนๆเกิดมาแล้วตอนเรียน
อย่างเอาอย่างแรกเลยนะตอนเริ่มต้นเนี่ยเนิร์ดยืมกล้องของเพื่อน
ยืมกล้องเพื่อน
ใช่คือไม่ได้มีมือถือดีๆอ่ะก็แบบยืมกล้องเลยเนิร์ดว่าคนรอบตัวเราอ่ะมี relation อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วก็จะมีคนที่แบบมีกล้องดีๆอ่ะแน่นอนอยู่แล้วอ่ะไม่มีใครแบบ
ใช่ใช่
ไม่มีให้ยืมหรอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนิร์ดว่ามีอยู่แล้วเนิร์ดก็ยืมเพื่อน
แล้วคืนไหมคืนไหม
ยืมกล้องมา คืนค่ะ <laughs> แต่ก็เคยอยากยึดเหมือนกันกล้องถ่ายดีเกินก็คือยืมมาแล้วก็มาทำคอนเทนต์อูเนิร์ดแบบลงทุนแบบใช้เวลา 2-3 วันนะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นเดือนเลยนะลงได้เป็นเดือนอะ แล้วก็แบบคืนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยถือว่า good strategy นะเนี่ย
<laughs> นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนึกว่าความง่ายคือมันทำที่ไหนก็ได้ก็ทำคาเฟ่ก็ได้บางทีช่วงไหนที่ไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวกับเพื่อนก็ทำได้อะไรเงี้ยกลับกันในสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนคือเนิร์ดเดินทางโดยรถเมล์เดินทางโดยแบบ BTS อะไรแบบเนี้ยคือมันยากกว่าลำบากกว่าแล้วก็ต้องไปแบบสถานที่ที่หนึ่งนัดเจอเขาในร้านกาแฟ ในแบบที่บางที่ที่เราก็ต้องแบบต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นไงคะแต่นี่คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเนื้อนี่คือไม่ต้องแต่งตัวสวยออกไปด้วยนะไม่ต้องใส่ส้นสูงเลยนะนี่คือแบบนานๆทีถึงจะใส่แล้วเนี่ยคือแบบคือสวยแค่ท่อนบนอยู่บ้านเอ้ยสวยแค่ท่อนบนน่ะอยู่ที่บ้านขนาดแบบแต่งหน้าทำผมยังแบบแต่งในซูมได้เลยพี่
ก็คือกดเอาในซูมอย่างเดียวเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่คือมันง่ายขึ้นขนาดนั้นใช่
แล้วพี่บอลล่ะครับคิดว่าปัจจุบันมันง่ายยังไงบ้างหรือว่าแบบโอเค ได้ข่าวว่าธุรกิจช่วงนี้ปังมากอย่างนี้เราต้องมานั่งแพ็คของส่งอะไรอย่างนี้ไหมพี่
โอ้ก็ไม่ใช่เลยครับถ้าเกิดหลายคนจินตนาการการทำธุรกิจออนไลน์อาจจะต้องแบกรับเรื่องพวกนั้น
ครับ
นะครับก็สำหรับในยุคนี้เนอะกับการเป็น Amway Creator เรื่องที่มันน่ากังวลพวกนั้นอะเช่นแพ็คของนะต้องมีโกดังทำบัญชีหรือต้องเฝ้าร้านใช้เวลาอะไรพวกนั้นหรือตอบลูกค้าออนไลน์เนี่ยธุรกิจอื่นคงวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้เยอะ นะครับแต่ก็การเป็น Amway Creator เรื่องพวกนี้ที่จุกจิกกังวลใจอ่ะเราไม่ต้องทำเลยตรงนี้อ่ะ partner เรา Amway
ครับ
support ให้หมดครับ เรื่องสินค้าแพ็คให้ทำระบบให้เราดึงดูดลูกค้าให้
โอ้โห
นะครับผม
ส่งของให้ด้วย
ใช่นะครับ
มีอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวให้ด้วย
ใช่นะครับผมซึ่งถ้าเกิดลำพังเรานะถ้าจะทำธุรกิจระบบขนาดนี้สมบูรณ์ขนาดนี้คงใช้เงินไม่น้อย
ครับ
และคงต้องแข่งขันกันแบบเหนื่อยน่าดูนะครับทุกวันนี้ก็งานของผมก็เหมือนกับน้องเนิร์ดครับเข้าโซเชียล แล้วก็ลงรูปของเราไปทำหน้าที่ของเราไป
ครับ
นะครับผม
แล้วมีอะไรเสริมไหม
นึกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเว็บ
เว็บไซต์
ใช่เว็บไซต์เนี่ยคือเนื้อจบด้านไอทีมาตอนโปรเจกต์จบเนี่ยเนื้อตั้งใจว่าแบบเนื้อทำธุรกิจแอมเวย์มาก่อนไงรู้สึกว่าเฮ้ยเว็บแอมเวย์เจ๋งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอาโปรเจกต์เรื่องการแบบระบบคลังสินค้าพวกนี้ไปเสนออาจารย์เขาบอกว่าโอ้หมดเนี่ยไม่ต่ำกว่า10 ล้านนะหน้าเว็บอะ เขาพูดอย่างนี้เลยเขาก็บอกโหจริงเหรอเนี่ยเลยทำให้เนื้อรู้สึกว่าแบบอย่างโปรแกรมที่เขาออกมาให้เป็น My List เป็น FOA อะไรพวกนี้มันแบบยิ่งสนับสนุนกับนักธุรกิจมากขึ้น
โห
แล้วก็ support ทุกอย่างเลย
ใช่ ดีมากแล้วเราไม่ต้องไปนั่งทำเองไม่ต้องไปนั่งลงทุนด้วย
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากโอเคด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยเป็น creator ที่แบบตาชมาก แก๋วๆเลยอย่างนี้อยากจะถามว่าเรามีเทคนิคอะไรแบบเฮ้ยในการทำโซเชียลให้ปังเนี่ยสมมติเพื่อนๆโอเคอยากเริ่มต้นแล้ว ทำยังไงให้โซเชียลเราปังเนิร์ดคิดว่าไง
นึกคิดว่าเป็นเรื่องของการลองทำ คือเนื้อก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีอะเนาะก็ต้องเหมือนกับเราทดลองตลาดอะค่ะว่า ลองทำแบบนี้ดูลองลงเวลานี้ลองทำคอนเทนต์ประมาณแบบนี้ดู มันก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือเราไม่รู้ว่าอันไหนคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ในตอนนี้อาจจะเห็นผล แต่ในอีกเดือน2เดือนข้างหน้าอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบนี้ก็ได้แล้วก็ต้องลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆเทคนิคก็คือนลองศึกษาดูว่าคนอื่นอะที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาทำกันยังไง
ที่แบบคล้ายๆเราไหมหรือว่ายังไง
ทุกคนเลยค่ะลองเหมือนกับสังเกตดูว่าเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้างใช้อะไรบ้างที่มันเพิ่มขึ้นประมาณนี้ค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยแล้วพี่บอลนะครับเทคนิคเนี่ยในการทำโซเชียลให้ปัง
ก็ถ้าจะแนะนำทริคนะครับสำหรับคนเริ่มต้นทำออนไลน์นะครับก็อยากให้บริหารความคาดหวัง ในช่วงแรกๆนะครับก็ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเราจะต้องได้เลยหรือได้เร็วอยากให้โฟกัสเรื่องของการได้ฝึก ได้ฝึกได้ลองความสม่ำเสมอแล้วก็ช่วงแรกๆอาจจะเป็นการได้ให้เขาอย่างเดียวด้วยซ้ำ
หมายถึงสร้าง value ให้กับผู้ชมเรา
ใช่ครับผมความสม่ำเสมอความตั้งใจของเราเดี๋ยวก็จะทำให้เราติดตลาดเอง ฝากเรื่องนี้บริหารความคาดหวังครับ
โอเคสุดท้ายเนี่ยอยากให้ทั้งสองคนนะครับช่วยฝากหน่อยว่าเฮ้ยเคล็ดลับทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในการเป็น Amway Creator หรือว่าจะให้กำลังใจสำหรับเพื่อนๆที่เฮ้ยเริ่มต้นอยู่ตอนนี้หรือว่ากำลังสนใจ Amway อยู่ตอนนี้ เนิร์ดก่อนเลยครับ
หลายคนฟังช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ใช่เป็นอะไรที่เราถนัดมากนักอะค่ะแบบว่าต้องมาถ่ายรูปต้องมาคิดสถานที่ต้องมานั่งคิดคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่เนิร์ดอยากให้มองว่าเฮ้ยจริงๆมันมีบนโลกเนี้ยที่ทำอาชีพนี้กันอะค่ะก็คือเป็นอาชีพที่แบบได้เงินจากทำคอนเทนต์น่ะแต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นการ์ดเป็นนามบัตรอะไม่ได้ได้เงินทันทีแต่ถามว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นเชิงรับระยะยาวทำให้เราเนี่ยแบบได้ทั้งโปรไฟล์ที่ดีขึ้นค่ะแล้วก็ได้คนทักเยอะขึ้น ได้ธุรกิจที่ง่ายมากขึ้นอารมณ์แบบไม่ต้องไปพยายามในการแบบคุยกับคนรู้จักคนใหม่ๆซึ่งถามว่าคนที่เจอกับเราในธุรกิจออนไลน์หรือว่าเจอกับเราในโซเชียลเนี่ยคุยกับเราได้ง่ายขึ้นกว่า พี่ว่าสมมุติเราเจอกันข้างนอกเราคงแบบจู่ๆคนแปลกหน้าคงไม่ทักกันนะใช่ไหมล่ะแต่ใน
ใช่
IG หรือว่าใน Facebook อะไรเงี้ยเราอาจจะแบบทักกันง่ายขึ้นจากการ reply story จากการแบบคอมเมนต์กันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มทำธุรกิจแล้วมันก็ถึงมันเป็นเรื่องที่ไม่ถนัดเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องไปทำ ที่ธุรกิจข้างนอกอะเนื้อว่าทุกคนต้องเจอเรื่องที่ไม่ถนัดอยู่แล้ว แต่ว่าการเจอเรื่องไม่ถนัดแบบนั้นเนี่ยมันหลายปีไงคะไม่รู้จบรู้สิ้น ถึงแม้คุณจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น รถใหญ่ขึ้นบ้านใหญ่ขึ้นแต่วงจรชีวิตเหมือนเดิม สู้มาเจอกับธุรกิจแอมเวย์ถึงจะเป็นเรื่องที่เราไม่ถนัดเนี่ยเนื้อว่าเต็มที่ 2-5 ปี แค่นั้นเอง 2-5 ปีจบปุ๊บเรากับเรื่องเงินกับเรื่องที่เราไม่ถนัดจบกัน ก็เลยเป็นอะไรที่คุ้มแล้วก็น่าทำค่ะ
จริงนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับปรบมือรัวๆดี
ขนลุกเลยครับ ใช่ครับผม
<laughs> แล้วพี่บอลนะครับยังมีอะไรอยากจะฝากหรือว่าให้กำลังใจเพื่อนๆบ้างครับ
ก็ฝากเอาไว้นะครับว่าในยุคนี้โอกาสเยอะนะครับผมโอกาสในออนไลน์เยอะไปหมดครับไม่น่าเชื่อว่าเวลาโอกาสน้อยๆเนี่ยไม่มีปัญหาในการเลือกนะครับผมแต่ว่าพอโอกาสเยอะเนี่ย
ครับ
ไม่รู้จะเลือกอะไรสักทีนะครับผมเลือกไม่ค่อยถูก
ใช่ เลือกไม่ค่อยถูกครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับแทม
ครับผม
นะครับผมเราเพิ่งมาเข้ากันตอนท้ายนะ <laughs> โอเคนะครับก็อยากให้เราวันนี้ถ้าเห็นละว่านี่เป็นโอกาสของเรานะครับผมอยากให้ลองอย่างน้อยเข้ามาศึกษาก่อนนะครับอย่างน้อยได้ลองเริ่มต้นครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวพลาดครับกลัวพลาดโอกาสดีกว่า
ครับผม
นะครับผม วิธีการที่มันอาจจะยังไม่ได้ดีมากแต่ได้เริ่มลงมือทำครับยังดีกว่ามัวแต่สร้างวิธีการที่สมบูรณ์แบบแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ว้าวโอ้โห
ตัวขาดสองท่อนไหมครับ
สุดยอดมากคืออะไรครับ
คมครับผม
คมนะครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆของเราทั้ง2คนกันไปแล้วนะครับเราต้องบอกเลยว่าโอ้โหได้ทั้งวิธีคิดวิธีการแรงบันดาลใจนะครับในการทำครีเอเตอร์แล้วก็เหมือนกับที่ชื่อ EP นี้เลยนะครับก็คือ Amway ยุคใหม่ทำออนไลน์ง่ายนิดเดียวพอเปลี่ยนจากการที่เฮ้ยเราเข้าหาคนอื่นกลายเป็นว่าโซเชียลเนี่ยทำให้คนอื่นเข้ามาหาเราโอ้โหและง่ายมากแค่มีมือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถเริ่มได้แล้วนะครับ
เคยเป็นคนมีแต่ความวุ่นวาย จนไม่เคยมีเวลา ทำตามตารางเดิมๆซ้ำมา ชีวิตช่างน่าเบื่อ จนในวันหนึ่งได้มาพบเธอ ชีวิตก็เริ่มสดใส เธอตามสีสันข้างในหัวใจ โลกนี้ทั้งใบไม่เหมือนเดิมเวลาที่ไม่เคยมี วันนี้ฉันมีได้เพราะเธอ เธอทำให้ฉันค้นเจอ ตัวฉันเอง โอ้เธอ ฉันอยากขอบคุณจริงๆจากใจนี้ การเจอเธอ คือสิ่งแสนดีที่สุดที่ฉันรอ จะขอ ยืนอยู่ดูแลกันไป ยังไม่ท้อ ไกลแค่ไหน จากนี้ฉันขอ ก้าวไปกับเธอ ถ้าในวันนั้นใจฉันไม่เปิด คงไม่มีเธอในวันนี้ ทำให้ได้รู้ว่าโอกาสที่ดี จะได้ทุกที่แค่รับมัน ทุกอย่างที่ไม่เคยมี วันนี้ฉันมีได้เพราะเธอ เธอทำให้ฉันค้นเจอ ความฝัน โอ้เธอ ฉันอยากขอบคุณจริงๆจากใจนี้ การเจอเธอ คือสิ่งแสนดีที่สุดที่ฉันรอ จะขอ ยืนอยู่ดูแลกันไป ยังไม่ท้อ ไกลแค่ไหน จากนี้ฉันขอ ก้าวไปกับเธอ โอ้เธอ ฉันอยากขอบคุณจริงๆจากใจนี้ การเจอเธอ คือสิ่งแสนดี ที่สุดที่ฉันรอ จะขอ ยืนอยู่ดูแลกันไป ยังไม่ท้อ ไกลแค่ไหน จากนี้ฉันขอ ก้าวไปกับเธอ